เที่ยวนครราชสีมาสไตล์เมืองนอก โคราช เมืองที่มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย โคราช ประตูสู่อีสานเส้นทางคมนาคมที่สะดวก ทันสมัย สวยงาม ในขณะเดียวกันก็มีการคำนึงผลกระทบกับธรรมชาติ โคราช ประตูสู่มรดกโลกทางธรรมชาติ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ที่มีความหลากหลายของระบบนิเวศของพืชและสัตว์ ตลอดจนความสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติ โคราช ประตูสู่เมืองแห่งการพักผ่อนหย่อนใจ แหล่งออกซิเจนอันดับ1ใน 7ของโลก หลากหลายด้วยกิจกรรมท่องเที่ยว และสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน โคราช ประตูสู่การท่องเที่ยว โรงแรมที่พัก ร้านอาหาร ร้านกาแฟ สไตล์เมืองนอกมากมาย หลากหลายสไตล์ให้เลือกใช้บริการ โคราช ประตูสู่สนามกอล์ฟจำนวนมากในอีสาน มีให้อวดวงสวิงที่มีมาตรฐานระดับสากล โคราช ประตูสู่ Unseen New Series BCG Model ณ โรงไฟฟ้าลำตะคองชลภาวัฒนา กับเมืองใต้พิภพที่อยู่ลึกไปใต้ผิวดินกว่า 1.5 กิโลเมตร เป็นอุโมงค์โรงไฟฟ้าใต้ดิน และเมืองลอยฟ้า จุดชมวิวทิวทัศน์มอเตอร์เวย์ที่สวยที่สุด และทุ่งกังหันลม มุมมอง 360 องศา ณ อ่างพักน้ำตอนบนเขาเยเที่ยง พร้อมท่องเที่ยวชุมชนคนหลังเขาเยเที่ยง กับ Happy Model เที่ยวนครราชสีมา 3 ธรรม ครบทั้งธรรมชาติ วัฒนธรรม และธรรมะ